ไปยังอยู่นาน หลุดไปยังเลี้ยงสั้น
ผมมาถ่ายรายการพี่ ในนี้มันมีเงินอยู่สองร้อย ตอนแรกพี่เห็นพี่รู้สึก อ่ะพี่เก็บผมให้พี่เลย จริงๆ ไม่พี่มัน ผมให้พี่เลย อ่ะอันนี้นะพี่ผมให้พี่เลย ขอบคุณครับ
Smoke weed every day.
สวัสดีครับผม เรามาอยู่ในช่องของ เด็กถือใบ หลังจากที่เพจเราถูกแฮ็กไปนะครับ ก็พี่ๆน้องๆสหายสายเขียวหลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมเพจเราแม่งโพสต์อะไรแบบไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์สายเขียวที่เราทำเลยนะครับ อยากจะบอกว่าแม่งเชี่ยมากครับ ตอนแรกเราคิดว่าเราไม่สามารถกลับมาได้แล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆสายสายเขียวที่คอยเป็นห่วงแล้วติดตามกันนะครับผม พอเรากลับมาปุ๊บก็มีเสียงเรียกร้องเลยนะครับว่าพี่ ทำคลิปปั่นๆอีก เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจัดให้เลยครับผม
Okay.
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาสมุนไพรชาใบหม่อนของเราเนี่ยครับ ใส่เงินเข้าไว้ในนี้ครับห่อละสองร้อยบาทนะครับสามห่อนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งตามจุดต่างๆ ว่าเดี๋ยวคอยดูนะ ว่าจะมีคนหยิบไหม ถ้าหยิบก็รับไปเลยนะครับ รางวัลสองร้อยบาทนะครับผม แต่เชื่อเหอะความฮากูว่านะ แม่งอยู่ตรงที่คนไม่กล้าหยิบ เดี๋ยวคอยดู ถ้าใครหยิบไปนะครับ ก็รับเงินไปเลยนะครับสองร้อยบาทนะครับผม ขอย้ำนะครับ ในห่อนี่มันคือชาใบหม่อนนะครับผม ไม่ใช่กัญชานะครับ ชอบเข้าใจผิดกันอยู่เรื่อยเลย
Okay.
ทำไรไปถ่ายงาน
เล่นเกมอยู่นี่กำลังจะได้แล้วเนี่ย เนี่ยเผื่อใส่ไปเลยห่อละห้าร้อยเนี่ย
เกมอะไรวะ เล่นแล้วได้ตังค์
นี่แนะนำเลยเกมนี้ครับผม แนะนำสหาย ไปเล่นกันได้เพลินๆนะ แอดไลน์ไปเล่นกันได้ที่ แอท แอล เอส เอ็ม แปดแปด ที เอช นะผม มีเกมมากมายให้สหายได้เลือกเล่นนะครับผม แอดแนะนำเกมนี้เลยครับ First Love รักแรกเล่นง่ายได้เงินจริง แค่เรียงสาวญี่ปุ่นให้ตรงกัน มันจะร้องว่าชิบูจิ ฮาดีครับผมสายญี่ปุ่นครับ ได้รับโบนัสสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท ฝากขั้นต่ำแค่ หนึ่งร้อย บาทก็สามารถเล่นได้แล้ว ใครอยากเล่นแอดไลน์ไปสมัครเล่นกันได้ที่ แอท แอล เอส เอ็ม แปดแปด ที เอช ครับผม เข้าไปที่ห้อง Speed Gaming นะครับ เว็บนี้การันตีเรื่องความชัวร์นะครับ ฝากถอนง่ายไม่โกงแน่นอน ป่ะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าผู้คนจะมองมันว่าเป็นยาเสพติด หรือว่าเป็นยายิ้มบำบัดรักษาโรค Let's go
ใช่เลย ใช่เลย
กัญชาที่คุณสั่งครับ
คือตอนนี้นะครับ หายไปไหนแล้วไม่รู้ครับ คือกล้องกล้องถ่ายไม่ทัน เหี้ยโคตรไวอ่ะ ไอ้สัตว์เลยฟรีสองร้อย โอ้โห พลาด
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
何？お前はもう死んでいる。
ไปยังอยู่นาน เลิศไปยังเลียงสั้น
อันนี้ของพี่เหรอ ของพี่เหรอครับ
It's the motherfucking Eagle Double G.
ผมมาถ่ายรายการพี่ ในนี้มันมีเงินอยู่สองร้อย ตอนแรกพี่เห็นพี่รู้สึก มันคือชาใบหม่อนพี่
ใช่ผมจะเอาไว้ให้พี่ของผมตอนแรกก็นึกว่าของพี่อีกคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็ อะไรนะเขาเขาว่าชาไปให้พี่ผมไม่รู้ว่ามีเงิน
ครับ โอ้โหเจ๋งมากเลยพี่
ตอนแรกอ่ะผม
เอามาแกล้งเฉยๆจากรายการ
ใช่
YouTube ครับผมกล้อง
อ่า
YouTube
ครับผม
อันนี้พี่แกะดูเลย อะไรผมแกะให้อ่ะ
ไม่ได้คิดว่ามีเงินคิดว่าเป็นกัญชาแรกอะ จริง
อันนี้ผมให้พี่เลย ป้าพี่เก็บผมให้พี่เลย จริงๆผมให้พี่เลย
ไม่พี่มัน
อันนี้นะพี่ผมให้พี่เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะพี่ ได้พี่ ป้าครับ ป้า
นี่โควิดเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมา
จ้ารู้
แล้วแล้วป้าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบห้า
หกสิบห้าแล้วมีโรคมีอะไรไหม
มีสามคน
มีเป็นโรคอะไรครับ
ลูกอยู่บ้านปอยแปด
อ๋อไม่ใช่มีโรคอะไรไหม
ฮะ
มีโรคอะไรไหม
โรคอะไร
โรคแบบคนแก่อะไรเงี้ยครับ
ยายอะ
ใช่
ยายมาเมื่อกี้นี่
ไม่ใช่หมายถึงว่ายายอ่ะมีโรคคนแก่แล้วไม่ค่อยได้ยิน เอางี้ผม ผมมีสมุนไพรแบ่งปันรอยยิ้มเอาไหมป้าเอาไหม สมุนไพร
<laughs>
อ่านะผมให้ดู ข้างในมีเงินสองร้อยป้าเอาไหม
อะไรลูกอะไร
เงินสองร้อย เอาไหม
<laughs>
นี่ในห่อนี้มันมีเงินสองร้อยป้ามันเป็นสมุนไพร
หมึกไข่เหรอ
นี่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 
ทองเหรอ
ไม่เงินผม
เงินเหรอ
อ้าวเงินเอาไว้ครับขอบคุณครับ ครับเก็บไว้ดีๆนะป้าใส่กระเป๋าไว้เลย ใส่กระเป๋าไว้เลย ก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะครับคลิปนี้เรามาแบ่งปันรอยยิ้มนะครับในสไตล์ของเรานะครับ
Okay.
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ให้ช่องเด็กถือใบด้วยนะครับใน Facebook และ YouTube ครับลาไปก่อนบ๊ายบาย